เอาล่ะทุกคนขอโทษที่จบกระทันหันนะคะพอดีว่าพื้นที่ผมเต็ม
ไปเอา เมื่อกี้เจอมืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันหายไปแล้ว
ใช่แถมเมื่อกี้ก่อนที่พวกผมจะเข้ามานี้ครับพวกเราอะไปเจอเสียงแปลกๆแล้วลองกด
เฮ้ยเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วไปเจอกระผีแอนนาเบลที่โผล่มาซึ่งตอนนี้ เรากำลัง เข้ามาใน
เจออะไรก็ไม่รู้
ซึ่งเหมือนกับว่าอาชีนั้นจะเจออะไรไม่รู้ครับ เหมือนว่าที่นี่จะมีอะไร
เฮ้ยมีรหัสมีรหัส
มันเขียนว่า
มีรหัสมีรหัส
520
เดี๋ยวเขาไปเอา
393
520ใช่ปะ
แล้วก็มี233อันนี้จดหมายอะไรอ่ะ อาชีมาอ่าน ไม่เข้าใจ
โอ้โหอันนี้ภาษาอะไรไม่รู้มันคือภาษา233หรอ
33แล้วกดดิ ได้ เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่า อันนี้2393
3โอเค
โอเค จะเข้าดีไหมเนี่ย เข้าไปโดนผีจับที่คอเข้านี่ทำไงอะ
คนดูคิดว่าประตูนั่นคืออะไรประตูสวรรค์หรือเปล่า
ประตูแห่งสวรรค์
เฮ้ยประตูสวรรค์นะครับท่านผู้ชม
แต่ไม่ครับนรกตอนต้อนรับพวกเรามากกว่า
ใช่
โอ้ยมืดตึ๊ดตีเลย
ทุกคนคิดว่าจะเจออะไรไหมอนาเบลทุกคนดูรออนาเบลได้เลยทุกคนรออนาเบลได้เลย
โอ้ย โอ้ my god ไม่ต้องกรีดครับ ฟันขาวใช้คอเกตหรือเปล่า
หนีไปรออะไรหันหลังดิ
กูไม่หัน ไม่หัน
กูไม่รอมึงแน่
กลัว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 
มันตามมาไม่หยุดเลย เร็วๆไอ้คิวเห็นเราไหม
ไม่เห็น
แล้วก็ไม่เห็น มันข่าวโคเกต
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราเห็นอย่างแล้วเราเห็นอย่างแล้ว
จริงปะ
เออเอ็งอยู่หลังเรา แล้วเมื่อกี้เราเจอไฟของเอง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนาเบลเหี้ยอะไรอ่ะ
อย่าพูดคำหยาบดิ ขอโทษขอโทษเราไม่เกี่ยวเราทำให้ทำอะไรให้เธอผิด เราแค่ทำให้ใจเธอสลายเหรอ นะโมพุทธัง ถ้าเธอฆ่าฉัน ฉันจะเลิกทำ
นี่ข้างล่างคือประตูสวรรค์
ประตูประตูประตู ขอร้อง
ประตูเปิดโอเค
รอดแล้ว
รอดแล้วท่านผู้ชม รอดแล้วท่านผู้ชมเอ้าฝัน
เมื่อกี้หัวใจแทบวาย
เราฝันนี่หว่า
เมื่อกี้หัวใจแทบวายเลย
แสดงว่าเราฝันไปเหรอ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเราอยู่กับคนละห้องใช่ไหมเนี่ย โอ้หัวใจแทบวาย ไม่แอนนาเบลทำไม
Scared. You should have these dreams coming over you, you know? You will feel better once everything is over. You will become like us.
No
I'll come back to see you once you're ready.
มึงไม่ ต้องมาขอบคุณกูที่กูไล่ฆ่ามึงไอ้ที่มันฆ่ากู
มันพูดอะไรไม่เข้าใจ
มึง มันบอกว่าขอบคุณนะที่มาอยู่ที่นี่
ก็บ้าแล้ว
มันจะขอบคุณหา
โอ้ยแอนนาเบล ถ้าพวกเรานะมีลูกซองนะใส่ลูกซองน้ำมนต์ปลายิงอัดซะเลย
เอ็งเห็นแล้วไหมเอ็งเห็นแล้วไหม
เออไปทางไหนอะ
อันนี้
ในท่อนี้มันคงไม่มีอะไรหรอก
เรา ดู
โอ้ย
เจอที่อ่าน
จดหมายอะไรอีกเนี่ย
โอเค thank you
อ่านเลย
มี แม่ช่วยฉันด้วยฉันนั้นจะเริ่มเจ็บปวดท้อง ฉันนั้นอยากจะผูกคอตายในหลังนี้ ในคุกนี้ ฉันจะอยากผูกคอตายในห้องหลังนี้ ฉันมีนามว่าเมอรี่ เมอรี่นั้นฉันท้องอยู่และฉันน่าเผลอฉันอยากผูกคอตายมากแต่ฉันจะรีบเขียนอย่างให้สุดและพ่อของฉันเสียไป หนูน้อยเพราะฉันเป็นพี่ของหนูน้อยเอ้า เป็นพี่เลยเหรอ
เดี๋ยวเอ็งรู้นี่เขาเขียนไว้ว่าตรงเนี้ยคือ35 วันแสดงว่าเขาติดอยู่ในนี้มา35 วัน นี่แสดงว่าเรามาผิดทางสินะทางนี้มันเป็นแค่ทางอ่านเฉยๆ ทำไมหลังจากที่อ่านจดหมายนั้นปุ๊บมันเริ่มมีเสียงเพลง
เอ็งหันหลังมาดิ
เข้านี้ก่อน อะไรไหมเนาะ กระดาษอีกแล้ว
ฉันนั้นเป็นคนที่ มักจะอยู่อาศัยอยู่ที่นี่ฉันถูกข้อหาผูกคอและฉันไปโรงพยาบาลและฉันเผลอเอามีดฟันคนเพราะฉันควบคุมสติไม่ได้จนฉันหายฉันก็เลยโดนจับอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นหนู น้อยอ่ะเป็นน้องของฉันและฉันก็ได้เขียนเอาไว้ว่า หนูน้อยได้เสียชีวิตเพราะว่า หนูน้อยกำลังจะเสียชีวิตเพราะทนไม่ไหวกับการที่ไม่ได้เจอพี่หลายวัน ก็ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน ส่วนฉันก็ได้ ไม่ได้กินข้าวเหมือนน้องและปู่ของฉันเสียชีวิต ก็อยู่ใน หลุมศพหลังบ้าน อยู่ในพื้นดินกำแพง
อะไรคือ
มึงให้อ่านทำไมเนี่ย
โอ้ไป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 ต่อเถอะ
ตอบด้วย
เฮ้ยทางนี้จะเข้าไหม โอ้โห เข้าอีกแล้ว ทำไมมันค้างๆมันโหลดผีหรือเปล่า
อุ้ยภาษาเขมรโอ้ยไปอ่ะ
ไหนภาษาเขมรเหรอโอ้ ไม่หรอกมันก็ภาษาที่เองอ่านเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าเองขี้เกียจ
ไม่เอากูขี้เกียจแล้วไอ้ที่กูปาก
<laughs> ว่าแหละ
เล่นอะไรก็ได้นั่นไงพี่เก๋ไก่
เสียงมันค้างมันโหลดผีอะ
เราลงยูทูบอยู่ไม่ใช่เหรอเราไม่สนใจคนอื่นคนดูหน่อย คนดู ดูนี่สิ มัน
เราย่องน่าจะดีกว่านะ
ทำไมหรอ คนดู
ผีได้ยินเนี่ย
คิดว่าประตูสุดท้ายมันน่าจะเปิดได้ไหมไม่ได้ว่าแล้ว
โอ้ my god ปุ่ม
เปิดเลยเปิดเลย มันต้องใช้กุญแจ
กุญแจอีกแล้ว
นี่ไงกุญแจเจอแล้วเดินกดเอง
โอ้โหหาง่ายจัง เขา
นี่โอ
พี่แอนนาเบลเขาตั้งใจให้เราออกมาได้หรือเปล่า กดปุ่ม
ไปเราวิ่งเถอะเราวิ่งเถอะ
หากุญแจหาสวิตช์ ให้ครบ8อัน อันนี้เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์ ไม่เรายังไม่ไปอ๋อเราต้องหาไอ้อันนี้ให้ครบ8อันหรือเปล่า
เจอแล้วอีกสวิตช์หนึ่ง
ค้างบทผีแล้วเนี่ย
มากดเลย เราเองอยู่ไหน
ไม่เราหาทางอื่นอยู่
เจอแล้ว
เนี่ยเจอแล้ว เรากำลังไขไปทีละอัน
ครบยังครบยังเราไปดูดิครบยังโอเค
ยัง อันนั้นเอาแล้วอันนั้นเอาแล้วทางนู้นเอาแล้ว มีทางไหนอีก ทางนี้เอาแล้ว
ไปทางนู้น
ทางนี้อ่ะ เนี่ยเจออีกอันแล้ว
ไปขึ้นลิฟต์กัน
ครบแล้วยัง
ครบแล้วครบแล้วเราดูแล้ว
ครบ8 อันแล้วใช่ไหม
เราอยู่ตรงลิฟต์แล้วเราอยู่ตรงลิฟต์แล้วครบแล้วดู infinity แล้ว
มา
อู้เสียงแปลกเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ขอให้เรากด8อันเราก็
แปลกเลยเหรอ ชั้น9 10 11อุ้ยแล้วก็ถึงชั้นที่3
อือหือขึ้นมาเขียวจีเลย
ใช่
ทำไมจากที่เรามาล่าท้าผีเรามาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย แล้วเองไม่ถือไฟฉายอ่ะ
ทุกคน ดูนี่สิมันเขียวอือพวกเราเป็นไฟนะ ลองเราต้องย่อ มีรหัสผ่านอีกแล้วท่านผู้ชม
เฮ้ยเสียหลัง
มันบอกเลย ตามไปก่อน เล่น เหม็นตด
บายบายครับบายบาย
ตด ไอคิวมึงตดทำครัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปบอกคนดู โอ้ยมันมีผี ไม่เรามึงอย่าพูดแบบนั้น เราต้องห้ามกลัวผี เนี่ยถ้าเกิดผีมันมาแล้วก็มาย่องอยู่ตรงนี้
มันยังไม่มา
มึงแน่ใจนะมึงจะเดินมา เมื่อกี้มึงเพิ่งจะโดนสอยดากนะ
โอเคมันมาจากไหน
ถ้ามันมาปุ๊บเราใส่เกียร์หมาวิ่งสุดชีวิตเลยนะ เจออีกอันนึงแล้ว สาธุ
เดี๋ยววิ่งใส่เกียร์หมาให้นะ
นะโม
เอาเลยนะ
หลังจากที่เราทำหนึ่งอันมันอาจจะรู้ได้ว่าเราทำเพราะฉะนั้นเรารีบวิ่งกลับไปตรงนี้ เฮ้ยมันมาหรือเปล่า ไม่แตกแน่ ไม่โทรศัพท์นะสิแตกแน่ โอเคเราไปทางนั้นก่อน
มาเร็วไอ้สัตว์
ไอ้ผีสิ
เราไปพร้อมกันเลย
สาม ไปเกียร์หมาเลย จะพงจะผีจะเผลอจะผ่าอะไรผมไม่กลัว แค่กรีดเท่านั้นแหละ
มึงรีบเล่นคอมเลยเหี้ย
โอ้ยอย่าพูดคำหยาบเยอะ
เร็ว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 ไปไปไป
ใกล้แล้ว ไปไปไปพี่ โอ้ยไม่บอกกันเลยว่าจะไปทาง
ใส่เกียร์หมาตรงไหน ตรงนี้ไงตรงนี้
เนี่ยมาหลบมาหลบ ก็เสียงมันเดินอยู่เนี่ย ไอเสียงเถอะ
เห็นปะรู้นะ
โอ้ยตูดสวย
มาดิผีเวน
ไปไปไป
มาเร็ว
ที่นี่มันมีกี่ตัววะเนี่ย นี่แสดงว่าเวลามันจะมาปุ๊บมันจะมีเสียงเฮ้อเฮ้อแสดงว่ามันเหนื่อย
แอบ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 ก่อนแอบก่อน